เฮ้ยปืนกูต้องถนอมหน่อยเว้ย
ของเล่นนะครับ เด็กสมัยนี้แบบว่าเห็นแล้วพังแล้วก็ทิ้ง แต่ผมอย่างเช่นปืนอย่างเงี้ยแตกหมดแล้ว
ผมเชื่อ
แต่ผมเชื่อว่ามันยังยิงได้
ประโยคเด็ด
เดี๋ยวพิสูจน์
ไหนมันแตกตรงไหนบ้างเนี่ย
ฮะ
มันแตกตรงไหนบ้างโอ
เนี่ยโม่เนี่ย้ไหนแล้วปืนที่มันสมประกอบมาให้มันดู
อ๋อนี่มันเป็นวงกลมอย่างงี้ใช่ไหม
นี่เป็นอย่างนี้อันนี้ปืนอย่างนี้ครับ
เออ แล้วนี่แม่ง
แล้วปากหายไปไหน
ปากแตกไปเมื่อกี้
ปากแตก
โดนต่อย
ครับ
ลองเทสดูนะฮะ
เป็นคนอื่นทิ้งไปแล้วใช่ไหม
ทิ้งไปแล้วเชื่อเลยแม่งกูเก็บไว้เล่นซื้อมาแพงไง
เออ อืม
35 บาท
เปลืองตังค์
เฮ้ย
เอ้ามึงกลัวอะไร
กูรู้แล้ววิธีการคือเอานี่ออกมาก่อนหนึ่งอัน
ปึ๊บ
แล้วก็ง้างอย่างนี้
ไอ้เหี้ย
เห็นไหม
มึงว่าดังไหมอ่ะ
ดัง
นี่เราจะเห็นวิธีการทำงานของมัน
ไปไกลๆไปไกลๆ
ยิงได้ด้วยอ่ะ
อะไรวะ
เศษกระเด็นเข้าตากู
เขาตากู
เออยิงได้เว้ย
มันค้างไปแล้ว อ๋อมันก็สรุปแล้วมันก็ยังยิงได้อะ
ยิงได้ไหมยิงได้ไปนัดหนึ่ง
สภาพปืนไม่ขายมือสองยังไม่เอาเลยนะ
เดี๋ยวดูนี่ยังมาซ่อมต่อด้วย
เดี๋ยวรู้เดี๋ยวรู้
ดูเฮีย
อืม
ต่อ
ครับครับ
โอ้
ดีๆนะ
กระแทกหน้านั่นน่ะ
อันนี้ยังลูกนี้ยัง
อ่า โอ้โหยิงได้จริงวะเฮ้ย
หมดแล้ว
หมดแล้ว
จบเอาแค่นี้แหละเพราะมันยังยิงได้จริงๆนะเนี่ย
เออ
โชคอยากเล่น
เล่นได้ของเล่นพังแล้วเรามาอะไร
อ่า
ปรับปรุงใหม่ก็ไม่เปลืองตังค์ครับสำหรับยุคนี้ของแพง
แล้วถ้าให้อันใหม่เอาไหม
เอา
อ้าวเฮีย
หน้ามันเลย
ปากห้อยเลยเฮีย
แล้วไอ้เหี้ย
โอ้ยเฮียแรงด้วย
เฮ้ย อุ้ยเชี่ยสองดอกเลยเนี่ย
หมด
กูว่ามันลามหมดทำไมกูใส่ไม่ได้วะ
อะไรของมัน
โอ้ยเหี้ย
เดี๋ยวดูเบนซ์นะฮะ โดนอะไรอ่ะ
เอายัง
โอ้ย
โอ้ยผาย